ประมาณนิ้วโป้งนิ้วชี้เนาะตัวน้อยๆพอกิน
มักกิน มึงเด้อเบิ่งเด้อ
อุ้ย
หลายแล้วเดี๋ยวค่อยใส่อีกรอบก่อน
นัวด้วย
แม่ ใส่เลยเยอะๆ
แก้เหม็นนำ โอ้ยแมงหวี่ต้มหน้า
ปูดองพอดีครับ มัน บุเค็มแห้ง
ดองเองแซ่บเอง <laughs>
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้ที่นครพนมอีกคือเก่าพ่อพี่น้องจ้าพากันสีตำบักหุ่งกิน
สิจวดๆแล้ว
ยามเที่ยง แม่น มาฮอดต้องจวดมาเบิ่งวัตถุดิบเฮานี่จ้ะตำอยู่อันนี้เลยบรรยากาศนี่เลยนี่มาเบิ่งวัตถุดิบเฮานี่จ้ะเห็ดกระถินอันนี้ข้าวปุ้นเด้อจ้ะน้องอิ๋วต้มอันนี้เป็น ขนมจีนแห้งเป็นแบบแห้งแล้วเราเอามาแช่น้ำเอามาต้มเอง
มาลวก
แล้วก็อันนี้เป็นปูดองอันนี้ที่น้องอิ๋วไปจับ
ปูสารคาม
ไปขุดอยู่สารคามแล้วก็ดองมานี่จ้ะ
แม่นครับน้องมัน
เด้อ
นั่นนะ
ฉ่ำมากอย่างนี้เลยนี่จ้ะดองมาบ่ค่อยหลายปันใดปีนี้แต่ว่าก็พอได้กินนี่จ้ะ
แม่นครับ แม่น
ได้ครึ่งกระปุกนึงนี่จ้ะ ไปถาป้าตุ๋ม
ประมาณ 50-60 โต
พี่น้องถาม แม่พอพี่น้องถามว่าป้าตุ๋มบ่ได้มานำบ่เพราะพี่น้องป้าตุ๋มกำลังเดินทางมาเด้อจ้ามาอยู่
มาแน่นอน
มาแน่นอน
พลาดไม่ได้
นี่แหละเนี่ยต้องอยู่ ดองถ่าแล้ว
<laughs> แม่นครับ
โซเดียม
สดๆเลยครับ
ไปขุดมาแล้วก็ดองแช่น้ำปลากับกระเทียมจ้ะ แซ่บๆ
กินกับตำบักหุ่ง ผู้มักกินก็คือสิโอ้ยเนาะสะออนเนาะ
มากเลยนะอยู่มากกินปูดอง
กลลงไปไว้กินภาคใต้นำบ่ล่ะ ถ้า
น่าสิเบิดอยู่นี่แหละ
เบิดแล้ว
<laughs> เพราะว่าปีนี้มันบ่ค่อยหลาย
<laughs> แม่นครับปีนี้ปูน้อย
ปูมันหน่อย
เพิ่นว่าอั่น น้ำมันเข้ามาเสาะคันแทขาดเนาะปูก็ลงไปนำน้ำเบิด
บ่ปีนี้ค่ะบ่
แม่นก็เลยมีน้อย มันยังดีส่ำใดแล้วที่เราได้ขุดพ้อเนาะ
เนาะ
<laughs> แล้วก็ตื้นนำครับ
ยังดีอยู่ที่ว่า
แม่น
ให้นี่มันยังมีอยู่
แม่นครับ
ไปย่างเบิ่งให้ ไปย่างเบิ่ง
ไร่ข้างๆใกล้ๆนี่
แม่นให้ที่เราเคยขุดเมื่อปีที่แล้วแบบนี้บ่มีเลย
บ่มีเลย แม่นครับหามีก็ลึกครับ อยู่ลึกมาก
นี่จะใส่อันนี้
มะเขือเทศน้อย
บักเขือเครือ นี่ ไปเก็บเอา จ้ะแม่ติ๊กถ่ายลงคู่มือตะกี้น้องอยู่นี่อุ้ยเห็นรูปแล้วก็ได้เดี๋ยวเมื่อนี้แหละสิไปจัดการ สิไปตำบักหุ่งคักๆเพิ่นว่าเห็นแม่ติ๊กถ่ายลงเนาะโดกขนาด
แม่นครับถูกบักคัก ทีนี้ลักเอาแล้ว10 ลูก
แม่แล้วก็ใส่เป็น มะกอกนำจะได้นัวๆ
<laughs> ก็ ผักขาดบ่ได้บักกอก
ขาดได้อยู่
รู้สึกว่าถ้ามีบักกอกตำบักหุ่งสินัวคักเนาะ
แม่มันสินัว จ้ะ
นัวมากครับ
แล้วก็สิมีความเปรี้ยวบักกอกเปรี้ยวมะเขือแล้วเขาก็สิใส่ มะนาวนิดเดียวพอ เดี๋ยวสิเปรี้ยวเกินไป
แม่น
นี่แล้วก็ปรุงรสเลย ใส่น้ำปลาร้านัวๆข้นๆ
ปลาร้าหรือปลาแดก <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายบ่
ใส่หลายแล้วแต่ใส่หลายเค็มเด้อ
<laughs> บ่เค็มดอกพอดีกินกับข้าว
อีเยโดโมโตะพี่ใส่
<laughs> นี่อันนี้ใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs> ใส่นั่นพอเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิตื่นน้ำ
คือตำบักหุ่งแซ่บแท้ดิ
บ่ ใส่ผงชูรสจ้าบ่
<laughs> ใส่ไป
เดี๋ยวจะแกะน้ำตาลก่อนแป๊บนึง น้ำตาลแม่ติ๊กเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ มดมันขึ้นพ่อพี่น้องก็เลยต้องเอาไปใส่ตู้เย็น
แม่นครับ
ใส่ลงไปเลย น้ำตาลทราย
แม่นเราสิเอาไว้ใส่หมดก็ จมูกเพิ่นดีเนาะเพิ่นก็ไต่ไปได้ทุกหม้อง
แม่นจ้ะ นี่ปู ฉ่ำๆเลยใส่ลงไปแบบนี้เลย
ครับ
แบบนี้เลยจ้ะ
เอา
ค่อยๆยวกค่อยๆยอก เพราะเดี๋ยวปูมาสีอันนี้
มุนอุ้ยปุ้ย
แม่
<laughs> ตัวใหญ่
ใส่แบบนี้เลย ตัวน้อยๆก็มี กินทั้งตัว
ไปคั่วกินนี่แฮ่งโตส่ำประมาณนิ้วโป้งนิ้วชี้เนาะตัวน้อยๆพอกินเนาะเอาไปคั่วกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ
ใส่เยอะๆเลยเด้อพ่อพี่น้อง มักกิน
ตำปูคือตำบักหุ่ง
<laughs> ตำบักหุ่งใส่ปู
<laughs> ตำบักหุ่งใส่ปู
เบิ่งตัวนี้เด้อ อุ
โอ้้ย
ย อย่างมัน
คือสิมักคักคนมักกินปูเนาะ
มักแล้วอุ้ยตัวนี้สีม่วงเลยพี่พิม
อู้ปูแหล่
ปูแหล่บ่
ปูแหล่
มึงเด้อเบิ่งเด้อ
<laughs> อุ้ย
อุ้ย หลายแล้วเดี๋ยวค่อยใส่อีกยอกก่อนจ้ะ
โอ้หอม
ปึ้ง ฉ่ำมาก
หอมมาก
นะแบบนี้ ตำบ่เบิดดอกจ้ะเดี๋ยวสิกินบ่เบิด ยอกเลย
เต็มครก
โอ้ยไปตาแซ่บ นะ ตำบ้านๆเฮาจ้ะพ่อพี่น้องเสร็จเรียบร้อยใส่ปูหลายๆเฮาดองมาเองเนาะมันหอมนะจ๊ะบ่ค่อยเค็มปานใดบ่คือปูเค็มอันนี้ปูนาเฮาดองเองก็สิหอม
นัวด้วย
แม่น ใส่เลยเยอะๆมาจ้าพ่อพี่น้องแซ่บๆบัดนี้
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า
ข้าวปุ้นต้ม ข้าวปุ้นแห้งข้าวปุ้นลวก
ปุ้นลวก ปุ้นแห้งแบบลวกเอา
แซ่บๆยามเที่ยงกับปลาสลิดทอดโตบักใหญ่
ปลาสลิดเนาะ โอเคให้อาหารเด็กๆอยู่ตัวเล็กตัวน้อยอยู่เอื้อนแล้ว เดี๋ยวมาเพิ่นว่า
มันจกตำบักหุ่ง มันเหมือนปูดอง
อืม สะตอ
มาต่อ
มีมะเขือไว้ แก้เหม็นนำ โอ้ยแมงหวี่ต้มหน้า
ปูดองพอดีครับ มัน บ่เค็มแห้ง
ดองเองแซ่บเอง <laughs>
อ๋อ
แซ่บอยู่
ไม่ได้กินกันได้ง่ายๆเด้จ้ะ
แม่น
ปูดอง คำว่าอยู่นี่กันบ่ค่อยมีหูให้ขุดแล้ว
โอ้ยค่ายพี่
แบบ
ขุดลงไปหาดินก็แข็งแหละขุดบ่ไหว
เมื่อนั้นขุดไปฝากญาติทองอยู่ได้แบบพอ20 โตอยู่เด้พอได้ป่นน้อยนึงพุ่นละจ้ะ <laughs> บ่ค่อยมี
บอก ปีนี้ บ่หลายเนาะ ปีที่แล้วหั่นนะ แต่สะออน
แม่ ขนไป 2-3 เทื่อ 2-3 เทื่อฮอด ปีที่แล้ว ปีนี้ใช้เวลาเติบจ้ะ ถามว่าถ้ามีฮูมันก็บ่ลึกนะมันก็ยังบ่ลึกแต่ว่ามันบ่มีฮู
ปัญหามันหั่นเนาะ
ปัญหามัน
เพิ่นว่าไร่นาไร่ใดน้ำบกสุดท้ายปูสิไปอยู่หม้องหั้นเบิดแล้วก็สิตื้นนำ
แล้วปีนี้คือบ่มีแสดงว่าบ่ค่อยมี
บ่ค่อยมี
<laughs> น้ำ
กระถินใหญ่
มีคอมเมนต์นะว่าเป็นอย่างคือได้กินสตอตอนที่แม่ลงคลิปน่ะนะ
อืม
เพิ่นถามเลยนะ มันอยู่ซื้อมาจากภาคใต้จากพี่น้อง ก็มันเป็นนอกฤดูเนาะแถวชุมพรทำไผ่อันนี้มันขายอยู่แถวชุมพรที่เพิ่นขายตามแผงทุเรียนอ่ะ
ขายเบิดปี
แม่นจ้ะขายตลอดปีทางเส้นนั่นน่ะแต่ก็แล้วแต่ว่าถ้าเป็นฤดูเพิ่นก็สิถูกแน่แต่ถ้านอกฤดูก็สิแพงแน่จังซี่นะก็เหมือนกันกับทุเรียนน่ะจ้ะ
แม่น แม่น
ทุเรียนเพิ่นก็มีขายเบิดปีข้างทาง
แม่นแถวแถวชุมพรเนาะ
เพิ่นหยังฮะ
บางส่วนบอก
หลังสวนแบบ
หนองสวน อำเภอหนองสวนจังหวัดชุมพร
แถวแถวนั้นน่ะ เผ็ดแน่บ่ค่อยเผ็ดปานใดพอดีแซ่บ
อืม นัวคัก นัวน้ำปูหรือนัวน้ำมะเขือเทศน้อยมักเล่น
นัวทั้งสองมะกอกอีก
นัวสองอยู่บ่
ปูกับนัว
ผงชูรสก็นัว
ใส่หน่อยเดียว
<laughs>
ใส่หน่อยเดียวนึง
หอมปูเนาะ
ว่าใช่กับขวานมาอยู่นำกันพี่น้องมันเป็นจังซี่ล่ะ
อืม อืม
ตำกัน
ตำก่อนแหละ
ใช่กับขวาอยู่ทางซ้าย ซ้ายอยู่คนเดียวทางเฮือน เฮือนนึงมันจะต้องมีแหละ
อืม
มื้อหนึ่ง
แต่คนถนัดซ้ายนี่มันหน่อยไหมเนี่ย
หน่อย
หน่อยกว่าขวาเยอะเลย
หน่อยแม่น
เป็นอย่างวะเป็นอย่างมันคือถนัดซ้าย
ที่จริงต้องถนัดขวาเนาะคน
เป็นอย่างเขาต้องแปะแบบ มันก็บอกคือหมูมันเกิดอย่างขึ้น
สมัยตะกี้เพิ่นมักใส่คำนี้อีใส่ไว้แกล้งกี้เพิ่นว่า ย้อนไป20-30 ปีคือหลังยังสมัยบ่มี เขาเอิ้นว่าหยังนะ สาธารณสุขเข้าบ่ถึง
บ่มีห้อง
โอ้ให้กันบ่มีห้องน้ำ
บ่มีห้องน้ำปานใด มันก็แบบนั้นแหละเนาะ
อืม มันเป็นคุมื้อเด็กน้อยก็บ่เข้าใจแหล้ว อิหยังอีไส้แกล้งขี้จังซี้ ถ้าเป็นคนตะกี้สิรู้เลย โอ้บ่าวเคนกลับมากิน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 อยู่ เพิ่นมากินทีหลังก็ได้ กินบ่เบิดดอก
อืม หลาย
ปลายังมือไผแตะอยู่ฟิล์มกินหน่อยเดียวนึง
เพิ่นบ่ค่อยมาสันทัดจกกับเราดอกพ่อ จกตำบักหุ่งบ่ค่อยปานใด
อืม อยู่กับแม่สองคนนานๆ
อืม นานๆสิได้มาจกนำกันแต่ว่า จกคุมื้อดอก <laughs> อืม นัว นัวปู
ปูก็โตพอดีพอดีเนาะ
อืม
บ่ใหญ่ ไส้พอดีเตาะแตะอยู่
พอดีลองพอดีแซ่บ
อืม
พอดีกินเนาะ
อืมพอดีกิน
อยู่ดองใส่น้ำปลา เปล่าๆเลยบ่ได้ใส่หยังเลย บ่ผ่าน้ำพร้อม โหดขนาด
แต่ดองบ่นานมันเลยบ่เค็ม แช่นานน่ะเค็มเด้ บ่ผ่านน้ำ
กะเอา
น้ำกระเทียมดอง มันจะออกหวานๆนัวๆ
นัวๆ แมงตอม
แมงตอมตา แมงหวี่แมงบ๊อบ
เส้นกระปุ้นแห้งก็เป็นเส้นดีดีเลยนี่พ่อพี่น้องจ้ะ แต่ว่าน้องอิ๋วก็เคยซื้อเวลามายามใดก็ซื้อกลับใต้ตลอดแหละจ้ะ ซื้ออยู่ตลาดลาว 12 ก้อนบ่ 100นี่จ้ะ
หมอ 12 มัด100มัดหนึ่งก็ได้หลายอยู่นะเห็นดิ
ไปลวก
ครึ่งโล
ไม่หลาย เหมือนเส้นกระปุ้นทุกอย่างเลย แก้คัดได้อยู่จ้ะ ถ้าแบบภาคใต้กลางค่ำกลางคืนอยากกินแล้วบ่ทบบ่ทันบ่มีหม่องซื้อเนาะ
โลใหม่ๆมันก็บ่เป็นก้อนนี้เนาะ มันบ่กอดกัน
เป็นเส้นงามงาม สวย
แต่ตอมันบ่ใหญ่
ปลาสลิดนัวนี่
<laughs>
เกลือบ่ถึงเลย
เกลือบ่ถึงบ่ รุ่นอิ๋วมักเกลือบ่ถึง
มันก็บ่ถึงอีจุ่มเอา
หืม
จุ่มเอา
จุ่มเอา
จุ่มน้ำเกลือ
อืม
เอ็ด
จุ่ม
เกลือละลายน้ำจุ่มเอาแช่เอา
อืม แช่เอาก็ต้องเอาไปยิ่งแช่เอายิ่งต้องให้เค็ม
มันก็บ่กินแค่แป๊บเดียวมั้ง แต่พอดีกิน ตัวน้อยๆ
ยำเบิดโต
เป็นใจฮะ <laughs> ได้ตุกตัดเด้
แจ้งพี่น้องยังมื้อนี้เฮาได้หยังแหน่ไปเล่นเรื่อง
มื้อนี้กะ ยังบ่ได้หยังปานใด
<laughs> ได้เลยเนาะ ไปบ่เช้ามื้อ ได้หมอทำขวัญไปเล่นหาหมอทำขวัญหั่นแหละ ได้ ไอ้ เพิ่นหยังนะบายสีเออ
ใช่จ้ะ
ไปสั่งบายสีไปทาง
ได้ไปทีละอย่างขั้นตอนเนาะ
อืม
เตรียมงานแบบครึ่งเดือน <laughs> ที่จริงกะ
<laughs>
ถ้างานหรือเพิ่นก็เตรียมเป็นครึ่งเดือนพุ่นแหละเนาะจ้ะเนาะแต่วันนี้เฮาก็10มื้อทันอยู่ดอก
ทันอยู่ทันอยู่ ติดต่อ โต๊ะจีนไปซั่นล่ะ มื้อนึงก็ได้ ติดต่อ พิมพ์การ์ดหั่นนะ ค่อยทีละอย่างละอย่าง ใกล้มืองานให้มันได้เบิดกูอย่างมันก็สบายแบบนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ต้องห่วงหน้าห่วงหลัง
ช่วงนี้ก็สิแบบเนี่ย วิ่งเต้นไปนั่นทีไปนี่ทีอยู่แบบเนี้ยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ไปเบิดซ่องนึงคือกันเพิ่งกลับมากินข้าวเที่ยงกันเนี่ยแหละจ้ะ
งานแรกของบ้านเนาะแม่ก็ยังบ่เคย
<laughs> เคยนะแต่แบบธรรมดาผูกแขนบ้านเฮาเนาะถ้าเฮาอยากจัดงานพิธีแบบนี้ก็บ่เคยพ่อพี่น้องจ้ะ
แม่นพิธี ผูกแขนซื่อๆบ่ได้อะไรมากมายหั้นนะ บ้านเฮาก็
ในหมู่บ้านน่ะอยู่ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆพ่อพี่น้องพิธีรีตองเพิ่นก็สิแบบก็บ่ได้จัดใหญ่เนาะบ่ได้ใหญ่หยังเลย
แม่นบ่ได้จัดใหญ่จัดโตหยัง บวกกับ ยุคสมัยนี้บ่ได้เว้าดอกเนาะเฮาก็เว้าความจริงเนาะบางทีเพิ่นก็บ่ได้ตบได้แต่งหั้นนะเพิ่นอยู่นำกันแล้วแล้วก็แล้ว ฝ่ายพ่อแม่ ทั้งสองฝ่ายมาผูกแขนเอากันแล้วก็เศร้าแบบนั้นนะ อันนี้ก็บ่ได้จัดใหญ่ดอกจ้ะแต่ก็พิธี
เอ้ยแบบ
นิดนึงหั่นแหละ
ไม่ใหญ่แน่นะวิ <laughs> บัดมือจริงอันนั้นใส่อันนี้อันนี้ใส่อันนั้น
ไม่ใหญ่แน่นะวิ
ไงไงตอนอาหารหมอลำกับพ่อแล้ว
<laughs> ไม่ใหญ่ บ่ใหญ่คักดอกแค่มีออกจะได้มีพรีเวดดิ้งนะ
ครั้งเดียวนะพ่อพี่น้องในชีวิต
เห็น
เดี๋ยวรู้แล้วครั้งต่อไป
บ่ให้ผิดพลาดเด้อ อืม
<laughs>
อันต่อไปเอาสองคนเลยปะ
แต่บ่รู้แล้วครั้ง
งานแรกอะนะบอกมันก็สิผิดพลาดแน่หั้นนะแม่นบ่
แม่นจ้ะ
<laughs>
งานต่อไปสิบ่ให้ผิดหวัง
มา
ยังสิแต่งอีกอยู่บ่ว่าติ <laughs> แซ่บเนาะนัว
แซ่บ
หนูมาก
จะอยากว่าพี่น้องตำกิน อันใส่ปูนี่แหละ
ดอง
อันนี้ปูนี่บ่แม่นหยังได้นี่ไว้แทะหลังๆเลยนี่ดูดจนอันนั้นพู้นแหละนี่จ้ะพ่อพี่น้องมันนั่นแหละ
แม่น ตอนหน้ามันก็สิจุ๊บๆจับๆหั้นนะ
แซ่บ อยู่ในแห่นไปหลายตัวแล้วเพราะว่ามักพ่อพี่น้อง
สมอยากเลยเนาะ
แม่นมัก อายุภาคใต้ค่ะ ปูดองที่เพิ่นดองกันหั่นนะปูเค็มธรรมดาก็แซ่บ
เข้ม
กินแหละน้องอิ๋วค่ะ แต่ว่ามันก็คนละรสชาติกัน
ปูทะเลก็ยังนะ อยู่ในช่องฟิต ปูตั้งแต่ปูน
แม่
เราที่ลงไปจับน้ำทะเลนำผู้ดองมาอยู่ในช่องฟิตมื้อหันก็สิเอามาละลาย
เข้าใจ แม่จ้ะ
ไว้ตำในงานเนาะ
ได้กินข้าวตำปูทะเลตึง <laughs>
พูดแล้ว
อ่ะพี่ฟิล์มคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเลยก็แล้วกันเด้อจ้าถ้าพี่น้องตำบักหุ่งช่วงนี้ก็สินั่นแหละจ้ะอาจสิบ่ได้มีคลิปอะไรให้พ่อพี่น้องเบิ่งมากมายเพราะว่าอาจสิเป็นเรื่องของการวิ่งเต้นในเรื่องงานเนาะก็สิ
แม่น
อัปเดตให้พ่อพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆจ้าแม่นส่วนมากก็เข้าใจแหละเนาะเดี๋ยวสิว่าหายไปไหนเนาะช่วงนี้บางมื้อคือลงคลิปช้าบางมื้อคือบ่ได้เห็นลงคลิปจังสิอาจสิมีเนาะ
พี่น้องเข้าใจอยู่แต่ว่า แม่น
แต่ว่ามันสิมีอยู่แต่วันที่24เดี๋ยวน้องอิ๋วสิไป ถ่ายพรีเวดดิ้งเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็เป็นวันที่น้องอิ๋วไปลองชุดเจ้าสาวด้วยค่ะให้พี่น้องรอรับชมนะจ๊ะว่าสิเป็นแบบไหนแล้วก็เป็นวันที่
เออ
fitting เขาเรียกว่าไปลองแต่งหน้าแต่งตากันเบิ่งแค่นั้นแหละกับช่างแต่งหน้าก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันประมาณวันที่24ค่อยมารับชมกันแต่ว่าก็เกริ่นให้พี่น้องฟังคร่าวๆให้รอติดตามเมื่อนี้กับวันที่20แล้วนะจ๊ะพี่น้อง
แม่น แป๊บๆเด้อ
แป๊บเดียว
แม่นแป๊บเดียว จริงอ่ะลาพี่น้องเลยก็แล้วกันจ้ะ
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปนำเด้อครับแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า